<laughs> อ๋อนัดพบน้ำเบอร์โอเคโอเคโอเค
พร้อมค่ะ
ฉันอาจจะไม่น่าดู ฉันรู้ตัว ฉันอาจจะเพลอทำตัว เป็นแบบนี้ แต่หากเธอหันมามองเธอคงจะรู้ได้ดี ว่าตอนนี้ฉันต้องการเธอแค่ไหน ไม่ใช่เพียงแค่ไหลไว้ซบอิง แต่เธอคือที่พักพิงที่สุดท้าย ไม่ได้หวังแค่เพียงมา เพื่อฝากหัวใจ แต่จะฝากชีวิตไว้กับเธอ โปรดอย่ามองว่าฉัน เหมือนคนน่ารำคาญ อย่าโกรธเคืองที่ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่ การไขว่คว้า ของคนที่เหงา ใจ หวังจะฝากความรักครั้งสุดท้ายไว้ที่เธอ
ฉันอ่ะ ฉันเป็นใครหรอ ฉันเนี่ยแต่ตอนฮุกอ่ะฉันได้เพราะมากเลย โปรดอย่ามองว่าฉันตอนฮุกอ่ะเพราะแต่ขึ้นต้นมาเนี่ยฉันมาจากไหน มันเยอะ
ฉันอาจ
ฉันอาจจะไม่ไง
ฉันฉัน
ฉันก็ฉัน
ค่ะ
ตอนฮุกเพราะเชียว นะฉันได้เพราะมากพระรอยไว้
ฮะ
นะ คือโดยรวมโอเคนะโดยรวมโอเค
อ่า
ก็เหลือนิดๆหน่อยๆเรื่อง
มีสายตานิดนึงอะค่ะบางทีเพลงนี้มันจะบางที เหมือนมันจะต้องมีขอบคุณอ้อนวอนเล็กน้อย ตาหนูบางทีดุ
ดุไป
มาก ดุมากบางทีแบบอย่างนี้เลยเมื่อกี้นี้มองครูอะครูแบบมันจะตกไหมอะ ระวัง อ๋อขอโทษค่ะ ระวังนิดนึงเพราะบางทีเวลาอารมณ์มันมาแต่เราอย่าลืมว่าเพลงนี้เราบางทีต้องอ้อนวอนนิดนึงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระวังตัวไปข้างหลัง มันไม่ได้ไปแบบนี้นะ มันไปแบบพักอ่ะ
อ๋อ
ไปแบบพักไปข้างหลัง ยืดตัวขึ้นเยอะๆ แล้วก็เธอสุดท้าย มันน่าจะแบบ มันน่าจะส่งไปแล้วจ้า นะ
มันมาแล้วนะแต่มันมาไม่เต็ม
เอะมือ
ฝากความชีวิตไว้อะไรนะ ให้กับเธอ
แล้วมันจะมีตอนแรก ๆ หนูจะทำมืออยู่อย่างนี้ พี่ไม่รู้หนูจะ
อุ้มลูกอยู่
อุ้มลูกหรือเกาอะไรหรือ หนูจะฉันเธอ แต่อันนี้ไม่เอานะคะไม่พี่ก็เอ๊ะมันแปลว่าอะไรพยายามจะตีความแต่มันไม่มีปล่อย จะไปจะบอกว่าตัวเองหรือจะบอกว่าเขาจะบอกใครก็ไปนะคะ
โดยรวมก็โอเคมีนิดๆ
ค่ะ
ใช่
เรื่องร้องก็มี
ก็นิดๆหน่อยๆเรื่องร้องก็นิดหน่อย
แผลไม่ได้มีอะไรมาก
ไม่พรุนแต่ ลด สายตาลง ระดับความ โหดของสายตาหนูน่ากลัว
ใช่ผู้ชายหนีหมดอะ
ขอ ใจอ้อนวอน
อ้อนวอนแบบไม่ใช่จิกเขาว่ามารักฉัน
ประมาณแบบจะรักฉันป่ะ
โอเคค่ะ
<laughs>